สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเมมมาพร้อมเรื่องราวอดีตที่ยิ่งใหญ่ที่จะสะเทือนทุกสนามกีฬาทั่วโลกเลยค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงวันที่วอลเลย์บอลเกิดขึ้นครั้งแรกเลยค่ะ วันนี้มีอดีตภูมิใจเสนอ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พศ 2438 หรือปี 1895 คุณ William G. Morgan ได้คิดค้นกีฬาวอลเลย์บอลขึ้นเป็นครั้งแรกที่สมาคม YMCA เมืองโฮโยก รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา ในตอนแรกเขาตั้งชื่อกีฬานี้ว่ามินโทเนตซึ่งออกแบบมาให้เป็นกีฬาที่เล่นง่าย สนุก และไม่ต้องปะทะกันแบบรุนแรงเหมือนบาสเกตบอล ซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมในยุคนั้นค่ะ ต่อมามีการเปลี่ยนชื่อเป็นวอลเลย์บอล เพราะลักษณะของเกมที่ผู้เล่นต้องตีลูกบอลให้ลอยข้ามตาข่ายไปมา และตั้งแต่นั้นมาวอลเลย์บอลก็ได้รับความนิยมไปทั่วโลก จนกระทั่งกลายเป็นหนึ่งในกีฬาระดับโอลิมปิกในปี 1964 เลยค่ะ ทุกวันนี้วอลเลย์บอลเป็นกีฬาที่ทั้งสนุกและสามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะในสนามแข่งขันหรือเล่นชิลๆบนชายหาดก็ตามค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่ YMCA วันนั้น วอลเลย์บอลได้กลายเป็นกีฬาที่เชื่อมโยงคนทั่วโลกเข้าด้วยกัน และสำหรับใครที่เป็นแฟนทีมชาติไทย นี่คืออีกหนึ่งกีฬาที่เราภูมิใจได้เลยค่ะ น้องเมมขอไปฝึกเสิร์ฟลูกก่อนนะ พบกับรายการวันนี้มีอดีตใน EP ถัดไปพรุ่งนี้ค่ะ เพราะการรู้อดีตต่อยอดอนาคตได้ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้น้องเมมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย